เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็นเชฟนะครับ Chevrolet aveo ครับปี สองพันสิบเอ็ด เครื่องเกียร์ดีสีสวยสีสวยเงางามรอบคันเลยทีเดียวครับ ราคามอไซค์ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองรถปี สองพันสิบเอ็ด นะครับไปขับเที่ยวหล่อๆเลยขับกลับบ้านจากจังหวัดไปเที่ยวสงกรานต์หล่อเลยครับ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทก็หล่อได้ รถบ้านครับจอดสายจอดครับใช้น้อยรถใช้น้อยเครื่องเกียร์ดีครับแอร์เย็นพร้อมใช้เล่มเอกสารครบภาษีหกเก้านู่นเลยครับยาวๆเอ็นปีหน้าภายในเบาะหนังสวย เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าแผงคอนโซลสวยงามไม่แตกหักไม่ชำรุด เบาะคนขับมีปีตะเข็บบ้างนะครับนอกนั้นสมบูรณ์ครบเลยนะครับ ห้องเครื่องเดิมๆคันหน้าบางๆไม่มีรอยชนหนักครับบอดี้ดี สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทครับรถสวยๆ สนใจสายตรงถึงผู้ขายได้เลยนะครับเบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ